อ่ะกอดไว้กอดไว้
ครับผม วันนี้นะฮะ
คือต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะผมเจอกันที่ฟิตเนสบ่อยมาก
ครับ
เขาเป็นคนที่มีวินัยในการเล่นฟิตเนสเยอะขึ้นสังเกตไหมว่า ไม่ต้องมาจับนะสังเกตได้ว่าช่วงนี้ดูล่ำขึ้นเยอะเลยนะ ใครไปดูคอนเสิร์ตเซเว่นอะไรนะ
Seven
Seven Diva กันบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Seven Diva ไม่ใช่เหรอ
Seven Wonders
อ๋อ Seven Diva
Seven Wonders
อ๋อ Seven Wonder
Seven Wonders เจ็ดมหัศจรรย์
ก็เห็น 7 คนแต่งตัวเป็นสาวกัน แล้วรู้ไหมว่า ผมเห็นรูปครั้งแรกเนี่ยผมตกใจ
ไม่เอาสิไม่เอาสิ
คือไม่ได้ตกใจว่าทำไมเขาถึงแต่งนะเพราะรู้แล้วแต่งได้อยู่แล้ว ตกใจกล้ามขาแต่ละคน
ข้างบนพอดูได้นะข้างล่างเหมือนนัก
ใช่แล้วมันต้องมี pose ไง pose แบบมันเอียงอย่างเงี้ยมันเป็นป้องๆเลยอะแล้วแบบเฮ้ยน้อง
เหมือนนักบอลนะครับผม
เออ
ครับ
นะเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม คือถ้าหน้าไม่สวยนะอย่างลิศอย่าง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
การอย่างเงี้ยโอเคไงแต่ถ้าหน้าไม่สวยนี่เป็นกระเทยควายเลยนะจริงๆแต่ว่าถือว่าผ่านถือว่าผ่านถือว่าผ่านอ่ะโอเค
โอเคนะ อ่ะข้ามมันไป
ร้องเพลงดีกว่า
ทิ้งมันไป เราเพลงดีกว่า
เดี๋ยวดีวีดีก็ออกมานายเจอแน่นอน
ครับ อย่าลืมซื้อนะครับ DVD Seven Wonders นะครับผมรับรองว่าคุณจะ
ตัดเฉพาะช่วงนั้นมาออกอย่างเดียวเลย
ครับ แล้วเราจะดอกจันเพลงนี้เอาไว้เลยนะครับว่าเป็นเพลงที่ต้องดูกันให้ได้
ดีนะครับอ่ะเรามาร้องเพลงกันดีกว่า
อ่ะ
เลือกเพลงอะไรมา
เป็นเพลงช้าครับ
เพลงช้าเพลงช้ามีเยอะมาก
นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ออกงานกับพี่รุจบ่อยๆนะครับวันนี้ก็มานานๆทีเจอก็บอกว่าอยากร้องเพลงกับพี่รุจนานๆเลยคือเพลงเร็วเนี่ยมันจะจบเร็ว
ครับ ครับนานๆอ๋อ
ผมก็เลยเลือกเพลงช้า
ไม่เกี่ยวเหรอไม่ใช่
มันไม่เกี่ยวครับมันไม่เกี่ยวผมพูดไปเรื่อยเปื่อยไปกันแล้วนะครับแต่ว่าอยากร้องเพลงกับพี่รุจแล้ว
อ่ะ ครับผม
ชื่อเพลงว่า
งั้น ไปฟังเพลงดีกว่าเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ครับผมจำชื่อเพลงไม่ได้นี่คือจำชื่อเพลงไม่ได้นะฮะ
เขาบอกว่าเจมส์จิ ก็ยังหล่อสู้น้องกันไม่ได้
เธอทำให้ฉันเข้าใจ ในคำว่ารักที่มันหายไป หายไปจากใจมานานแสนนาน เธอทำให้ฉันรู้สึกว่ามีหนึ่งคนอยู่เคียงข้างกัน แม้ว่าตัวฉันจะเป็นเช่นไร คือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่นหนึ่งเดียวที่ฉันมี ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่า เกิดอะไรจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าใจ ของเธอ อะไรที่ฉันพลาด กับสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจ ที่เคยได้ทำเธอมีน้ำตา ต่อจากวันนี้ทุกอย่างจะไม่ให้เป็นอย่างที่แล้วมา สัญญากับเธอด้วยหัวใจ เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่นหนึ่งเดียวที่ฉันมี ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าหัวใจ ของเธอ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่วันนี้มารอกันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆมานะครับผมช่วยกันท่อนนี้หน่อย
ไม่ว่าจะ อยากจะเปลี่ยนผันแต่ว่า น่ารักที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าหัวใจ ของเธอ
เพลงนี้กันเขาเป็นคนเลือกเลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนเป็นความในใจของกันอยากจะบอกทุกคน
ใช่
ดูดีไหม
พี่รุจก็ช่วยเลือกด้วย
ชื่อเพลงว่า
รักเธอคนเดียวเท่านั้นครับผม
โอ้ดูดีนะ
แหมอะไรที่จะทำก็ได้
ทำไม ต้องมีจังหวะแบบ
ไม่รู้ ผมบางทีมันในหัวมันหายไป
เปล่า เรารู้ว่านายมีจังหวะทำให้คน
ไม่ใช่
เสียวซ่านสันหลัง
เพลงต่อไปดีกว่าพี่